สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพามา UPDATE รถเดือนพฤษภาคมปี หกเจ็ด ครับ เป็นรถยนต์รถบรรทุก สี่ ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลารถบรรทุก หก ล้อ หก ล้อดัม รถใช้งานราคาเบาๆครับ เริ่มจากคันแรกครับ เป็น Toyota Hilux Revo Cab โฟร์ สี่ ประตู Prerunner ปี สองพันสิบเก้า ปลายปีครับ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างครับ ใช้น้อยขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็น Toyota Hilux Tiger สามจุดศูนย์ ดี เกียร์ธรรมดาครับ Airbag เอ บี เอส ครับ ตัว เอส จี แอล Cab ขายเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาท เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ ปี สองพันสิบสี่ Airbag คู่ครับ ภายในดำ เครื่อง สองจุดเจ็ด เกียร์ธรรมดาครับ ขาย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็นรถตู้ Nissan Urvan อี สองสี่ ครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดาครับ เบาะภายในครบสมบูรณ์ครับ รถเดิมๆ ขายเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็น สี่ ล้อกลาง Toyota Dyna บี ยู หกหนึ่งเก้าสิบ แรงม้าครับ กระบะบรรทุกมีข้างเสริมช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังพลอยครับ ขายเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอกสารเล่มทะเบียนครบภาษีเต็มครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู ยี่สิบ แปดสิบห้า แรงม้า กระบะบรรทุกมีข้างเสริมบรรทุก สี่ห้า ตันได้ครับ แหนบหน้าหลังพลอยครับ ขายเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และสำหรับคันนี้เป็น สี่ ล้อกลาง Toyota Dyna บี ยู หกหนึ่งเก้าสิบ แรงม้าครับ จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาช่วงล่างแหนบหน้าหลังพลอยครับ ขายเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็น Suzuki Carry หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดาปี ศูนย์แปด ครับ รถกระบะอเนกประสงค์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมทุกคัน สำหรับคันนี้จะเป็น หก ล้อดัม ห้า คิว ดัมต่อใหม่ครับ Hino Mega เอฟ จี หนึ่ง เจ สองร้อยสิบสอง แรงม้า รถห้างแท้ปี สี่แปด ครับ พวงมาลัย power เบรกจิฟฟี่ครับ ช่วงล่างใหญ่ยาง เก้าร้อย ครับ ราคาพิเศษเพียง แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม รถพร้อมใช้งานครับ หก ล้อดัม ยาง เก้าร้อย ครับ Hino Mega เอฟ จี สำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi Fuso เอฟ เค สี่ห้าแปด สองร้อยสิบ แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับ ดัมต่อใหม่ พร้อมใช้งานราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ สำหรับคันนี้เป็น หก ล้อ Hino เอฟ เอฟ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้า ขายหัวคัสซีครับ เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงหัวคัสซีเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขายตามสภาพครับ รถเลื่อนช่วงยังไม่ได้เขียนแบตครับ Hino เอฟ เอฟ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้ารถห้างแท้ครับ คันนี้เป็น Isuzu เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้ารถห้างแท้ครับ ขายห่วงคัสซีครับ ช่วงวางกระบะ สี่เมตรสามสิบ ครับ เพียง สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ หากเพื่อนๆสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ และเพื่อนๆที่กำลังมองหา หก ล้อเทรลเลอร์บรรทุกแมคโครครับ ตอนนี้มีอัปเดตอยู่ สอง คันครับ เป็น หก ล้อ Hino เค เอ็ม เจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้ารถห้างแท้ครับ มี สอง คันครับ ราคาคันละ สองแสนห้าหมื่น บาท สองแสนห้าหมื่น บาทครับ หางบรรทุกแมคโครต่อใหม่ครับ บรรทุกแมคโคร หก ตัน เจ็ด ตันได้ครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ละคันได้ครับ และมีอัปเดตรถเข้าใหม่ครับ เป็นรถ หก ล้อ Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ รุ่นนี้มีเข้ามาใหม่แพ็คคู่ครับ สำหรับคันนี้เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้ารถห้างแท้ครับ เครื่อง สี่ บี ดี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงพวงมาลัย power ครับ ระบบ แอร์มี ช่วงล่างใหญ่ F หน้า F หลังครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่ เมตรสามสิบ ขายเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็น Hino เอฟ ซี สี่ เจ รถห้างแท้ปี สี่สอง ครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ดัม ห้า คิว ครับ รถสภาพดี รถเดิมๆทั้งคันครับ สำหรับคันนี้ขายเพียง ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับ หก ล้อดัม ห้า คิว Hino เอฟ ซี สี่ เจ ครับ หากเพื่อนๆที่กำลังมองหารถ สี่ ล้อ หก ล้อ ไว้ใช้งานราคาเบาๆ ล็อตนี้มีให้เลือกหลายคันครับ เพื่อนๆสามารถทักแชทหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมโดยการโทรสอบถาม ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด รถทุกคันสามารถนัดดูได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ